ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะ จ๊ะ นะจ๊ะทุกคนนะโอ้โหพวกผมครับเฮียหมีที่รักช่องนี้คือช่อง เอ็กซ์ ห้า ของเฮียหมีใครที่ยังไม่กด subscribe ขอคนละหนึ่งครั้งเออเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะเออวันนี้ เอฟ ซี เฮียหมีเฮียหมี มีปัญหาคาใจนิดหน่อยทุกคนนะโอ้โห ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะกล่าวไม่อยากจะเอ่ยทุกคนนะ ไปดูในคลิปกันเลยนะในช่วง Lucky Time เป็นยังไงผมเปิดให้ดูนะครับนี่ฮะ โอ้โหในกลุ่มแจ้งเกมมามีอาแบก Caishen wins ด้วยนะวันนี้ผมจะไม่พลาดทุกคนนะในกลุ่มก็จะบอกถึงเทคนิควิธีการเล่นทุกคนนะและเกมชั่วโมงที่มันกำลังจะแตกดีแบบนี้ทุกคนนะนี่ฮะแบบนี้ฮะแต่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะอยู่ที่วิจารณญาณอยู่ที่วิจารณจักรยานไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยของท่านแล้วกันนะโอเคก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจผมนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามนะครับนะโอ้โหวันนี้ผมมีปัญหาคาใจนิดหน่อยทุกคนนะ ไปกันเลยแล้วกัน go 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 ฮัลโหลมาโตฮัลโหลมาโตฮัลโหลมาโตเออหลังจากมาช่วงเช้าทะเลาะกับเมียไปทุกคนนะ ก็เอาตังค์มาจัดกันหน่อยดีกว่าวันนี้กูเอาทุนมาหนาเลยเออไม่ให้กูเล่นหนักใช่ไหมได้มึงเจอกูเออสามพันนะทุกคนนะ วันนี้ถ้าได้กูจะเอาเงินไปฟาดหน้ามันหน่อยเพื่อนโอ้โหแปะนอนมาแบบนี้เพื่อน โอ้โห มันต้องอย่างนั้นดิเออไอ้แบะลูกรักถ้ามึงเก่งจริงนะทุกคนนะมึงทำให้กูมึงต้องทำให้กูแตกทุกคนนะกูจะเอาเงินไปฟาดหน้ามันหน่อยทุกคนนะกูหมั่นไส้เหลือเกินทุกคนนะกูแค่มันเล่นอะแบก Caishen wins ใช่ไหมไม่พอใจเออแต่มึงเจอกูมึงเจอกูกูบอกไว้เลย ไปฮะทุกคนนะกูจัด bet ยี่สิบไปก่อนแล้วกันทุกคนนะขออย่างเดียวขอให้มันอย่าแช่งกูทุกคนนะสามพันนี้กูต้องรอดทุกคนนะเออ อย่าลืมทุกคนนะเข้ากลุ่มเฮียหมี subscribe อ๋ออะไรนะกูมั่วหมดแล้วเข้ากลุ่มเฮียหมีคอมเมนต์ใต้ข้างล่างเอ้ยข้างล่างใต้คอมเมนต์ทุกคนนะอะไรวะเนี่ย โอเคกูจัดข้างบนกันต่อเพื่อน มันต้องอย่างนั้นดิเออมันต้องอย่างนั้นดิเออ ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ ไปฮะสิบคูณสิบสี่ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเออ กูจะมีเงินเอาไปฟาดหน้าเมียหรือเปล่าทุกคนนะ โอเคโอเคได้มาอยู่โอ้โหไหวมาแบบนี้ทุกคนนะ ไอ้มา มา เอฟ ซี เฮียหมีเป็นกำลังใจด้วยนะทุกคนนะเฮียต้องได้เงินกลับไปฟาดหน้าเมียของเฮียทุกคนนะโอ้โห โอเคไหมเป็นกำลังใจด้วยการกด subscribe ใช่ไหมคอมเมนต์มาหน่อยดิเออ สี่ร้อยสี่สิบแปด ไปก่อนแล้วการจุกๆเบาๆเจ็บๆนิดๆทุกคนนะ นี่กูอุตส่าห์พากดังๆเพื่อให้มันอยู่ข้างล่างได้ยินทุกคนโอ้ยดอกนี้ทุกคนนะแผะนอน อายวายมาแบบนี้เต็มแผงเพื่อน โอ้โห หวังว่ามันคงจะได้ยินทุกคนนะใช่ไหม เออผมไม่อยากจะคุยหรอก สี่พันแปดร้อย สี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ ไปก่อนแล้วกันทุกคนนะเขาไม่มีอะไรมากทุกคนนะกูเล่นเกมนี้กูพากเสียงกูก็ล็อกห้องประตูทุกคนนะ มันได้ยินมันก็เข้ามาไม่ได้ใช่ไหมทุกคนนะเออ ธรรมดาที่ไหนอ่ะโอ้โหลูกเอแบบนี้ทุกคนนะ โอ้โหกูได้ทุนมาแล้วกูได้ทุนมาแล้วเออ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสองใบก่อนแล้วกันทุกคนนะเออกูท้ายเมียกูรู้ว่าในการเล่นช่วงเวลา lucky time มันก็แตกดีแบบนี้ใช่ไหมเออ มันต้องอย่างนั้นดิ ไปกันต่อเพื่อนไปกันต่อเพื่อน อ๋อมันทำกูเจ็บแน่เลยสองดอกสุดท้ายเพื่อน อายลูกเคแบบนี้ขอลูกคิวช็อกโอ้ลูกเจมาแบบนี้วายเชื่อมเพื่อน อายมาหรือเปล่าตัวสามผางที่จับกับกองเบาๆไปก่อนแล้วกันนะเออ รอบนี้ก็ถือว่าได้กำไรมาทุกคนนะ เจ็ดพันสามร้อยแปด ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเออ โอ้โหถึงถึงสองหมื่นเมื่อไหร่กองเงินฟาดหน้าแม่งเลยสัตว์เอ้ยใช่ไหม รู้สึกว่าไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่วันนี้ทุกคนนะอารมณ์ไม่ค่อยดีทุกคนนะ ไปฮะไปกันต่อเพื่อนกูจัดเบ็ดสี่สิบไปก่อนแล้วกันนะเออ อย่าลืม เอฟ ซี เฮียหมีเข้ากลุ่มทุกคนนะปักหมุดใต้คอมเมนต์นี้เลยทุกคนนะเออดูดิว่า lucky time ในรอบนี้มันจะเอาเรื่องอีกหรือเปล่านะทุกคนนะเออ ไปฮะ กูจัดข้างบนต่อหรือเปล่าไม่เอากูโยกมาข้างล่างเลยแล้วกันทุกคนนะ แปดคูณสิบสองพอนะรอบนี้นะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเพื่อน โอ้ยเพื่อน โอ้ยเงียบกริบ เงียบกริบ โอ้ยเพื่อน โอ้ยรอบนี้มันน่าจะแช่งกูแล้วอ่ะเพื่อน มันน่าจะแช่งกูแล้วเพื่อน กูไม่ยอมกูไม่ยอมใช่ไหมไม่ยอมใช่ไหมเพื่อน ไปกันที่ bet ร้อยเลยแล้วกันทุกคนนะทั้งหมดรอบนี้กูน่าจะเจ๊งกับบ้องป้องแบงกันไปทุกคนนะ โอเคได้มาห้า ฟรีสปิน ทุกคนนะห้า scatter ก่อนแล้วกันนะ โอ้โห คูณสิบมาแล้วคูณสิบมาแล้วเพื่อน โอเคได้อยู่ ใครมีคาถาบูชาเมียบ้างเพื่อน หามาให้ผมหน่อยใช่ไหม หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้ทุกคนนะบุคคาถาบูชาเมียนะทุกคนนะให้เมียกราบเช้ากราบเย็นนะทุกคนนะใช่ไหม เออจัดมาให้ผมหน่อยดิ อ๋อไอ้ลูกคิวแบบนี้นะ ไอ้รักที่ทำนะมึงไม่แตกรอบนี้บอกเลยว่ากูชิบหายเพื่อน กูโดนอัดแน่ สามพันกูหมดอ่ะกูโดนอัดแน่เพื่อน ลัคกี้ไทม์ช่วยกูหน่อยเถอะได้อยู่โอ้โหกูบอกว่าลัคกี้ไทม์ช่วยกูแปดพันสี่ร้อยไปก่อนแล้วกัน ลูกเคแบบนี้โอ้โหวายมาสองตัวเพื่อนเต็มแผงหรือเปล่า รับฟอฟอฟอ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบไปก่อนแล้วกันนะโอ้โห สองหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบโอ้โห อ่ากูรอดแล้วกูรอดแล้วเพื่อน กูขโมยตังค์มาสามพันทุกนากูแตกมาสามหมื่นกูรอดเดี๋ยวกูก็เอาเงินสามพันไปเก็บกลับไว้ที่เดิมใช่ไหมทุกนาแล้วกูเอาเงินที่เหลือฟาดหน้าแม่งเลยสัตว์ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมเออ มันต้องอย่างนั้นดิ ระดับเพียงหมีใช่ไหมกลัวเมียที่ไหนเพื่อน โอ้โห โอ้โห วันก่อนผมบอกอะไรให้ฟังนะสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบไปก่อนแล้วการวันก่อนผมกลับบ้าน ไปเมามากลับบ้านมาดึกเมียล็อกประตูบ้านไม่เข้าผมก็เลยจัดการขังเมียไว้ในบ้านแล้วผมก็นอนนอกบ้านทุกนาใช่ไหมใจเรามันต้องได้ดิวะเออยอมให้มันนอนในบ้านกูนอนในรถสัตว์เอ้ย โอ้โหใช่ไหมโอ้กูได้กำไรมาแล้วนิดหน่อยทุกคนนะแปดหมื่นเออแปดหมื่นสองหมื่นแปดทุกคนนะรอบนี้เราไปกันต่อแล้วกันนะเรามันสายนักสู้ทุกคนนะเราไม่ยอมแค่นี้เออมันยังไม่เจ็บพอใช่ไหม มันยังไม่เจ็บพอเพื่อน ไปฮะกับเบ็ดหนึ่งร้อยอีกเช่นเคยนะเออ อย่าลืม เอฟ ซี เฮียหมีปักหมุดใต้คอมเมนต์ทุกคนนะใช่ไหมเขากลุ่มกองเฮียหมีอา ดังจึกดังจึกดังจึกเพื่อน ไปกันต่อเพื่อนกูไม่ยอมอ่ามันต้องอย่างนั้นดิ ไปเพื่อน ได้อยู่เพื่อน ได้อยู่ มันต้องอย่างนั้นดิมันต้องอย่างนั้นดิเออ โอ้ยไปแล้วทุกคนนะสิบคูณสิบสี่ไปก่อนแล้วกันนะเออ โอ้ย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 เงียบกริบเพื่อน ไม่เอาดิไม่เอาแบบนี้ไม่เอาดิ ไม่เอาดิเพื่อนไม่เอาดิเออ ได้อยู่ลูกเคซองแดงแบบนี้นะมันต้องอย่างนั้นดิประทัดมาเพื่อน สองพันห้าร้อยยี่สิบไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะเออมันต้องอย่างนั้นดิ อ๋อย เงียบกริบเพื่อน อ๋อยเงียบกริบเพื่อน อ้ายรอบนี้กูน่าจะเจ๊งกระบองบองแบงกันไปทุกคนนะ สองพันห้าร้อยยี่สิบรอบนี้ก็ขาดทุนกันไปนะเราไปกันต่อแล้วมันใจมันนักสู้อยู่กันนะเรามันคน ใจเสือทุกคนนะใจนักสู้ใช่ไหมไม่เจ็บไม่จำกูไม่หลับอ่ะเพื่อน บอกได้เลยว่าฮัลโหลมาเตอร์ฮัลโหลมาเตอร์เพื่อนใช่ไหม ไปกันต่อแล้วกันนะเออ bet หนึ่งร้อยเหมือนเดิมเพื่อน ทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เฮียหมีในการกด subscribe นะช่องนี้คือช่อง เอ็กซ์ ห้า ของเฮียหมีนะช่องสำรองช่องหลักกูจะไปแล้วอ่ะเพื่อนมันจะบินไปนิวซีแลนด์ทุกคนนะ น่าจะไกลกว่าประเทศไทยก็ดาวอังคารอ่ะเพื่อน น่าจะไม่กลับมาแล้วใช่ไหม มันต้องอย่างนั้นดิเหรอคูณสิบสี่เพื่อนกูขอข้างบนสักรอบแล้วกันนะเออ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปกันต่อเพื่อน เบรกอีมันต้องอย่างนั้นเด้เออ รอบนี้ขอจัดอีกสักรอบแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวกู ถ้า ถ้า ถ้าวืดถ้าไม่ลงโอ้ยดอกนี้ทุกคนนะอ้ายแปดดอกเต็มแผง กูคิดว่าน่าจะไม่เข้าแล้วตอนแรกอะทุกคนนะทำใจไว้แล้วนะโอ้โหหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบไปก่อนแล้ว ทุกคนนะโอ้โห มันต้องอย่างนั้นดิเพื่อน มันต้องอย่างนั้นดิเพื่อน ได้อยู่ ได้อยู่เพื่อน ได้อยู่ไอสัตว์ไม่เข้าเลยมาดอกแรกก็หายกริบลูกเคผางกันเป็นเพื่อนลูกเยช่องได้อยู่มันต้องอย่างนั้นดิ วายเชื้อมาวายเชื้อมาวายเชื้อมาแบบนี้มันต้องอย่างนั้นดิสี่หมื่นแล้วนะสี่หมื่นแล้วเพื่อน โอ้โห โอ้ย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 แปดพันเก้าร้อยหกสิบไปก่อนแล้วกันนะเออ โอ้โหอย่างสุดเพื่อน อย่างสุดกูพาทุนมาสามพันโอ้โหดูดิกูแตกมาสี่หมื่นสามเพื่อน มีเงินฟาดหน้าเมียด้วยนะหุบปากสักทีใช่ไหม กูจะมาเล่นในช่วง lucky time บ่นงึมงำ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 เอาเงินฟาดหน้าแม่งเลย ไปฮะเพื่อนโอเคเท่านี้ก็ถือน่าน่าจะพอทุกนะ สองหมื่นเจ็ดพันสี่สิบ ไปก่อนแล้วกันนะโอ้โหถ้าชอบนี้คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะทุกคนนะคอมเมนต์มาให้เฮียหมีเป็นกำลังใจให้เฮียหมีนะพรุ่งนี้ถ้าเฮียหมีไม่ได้กลับมาแสดงว่าเฮียหมีโดนเมียฆ่าตายทุกคนนะโอเคฝากกดไลค์ด้วยไปก่อนคุณนายลาก่อนจุ๊บป๊อกจุ๊บป๊อกเออ